จากคุณธนพัฒน์นะฮะนี่ Facebook นี้นะครับไปกดติดตามกันได้นะครับผมโอ้หนังอินเดีย นี่ นี่เป็นฝนดับ เอ้า อะไรครับเนี่ย ขนมเหรอ
मैं M T R instant रवा इडली मिक्स हूँ।
ยัด แค่
मेरा टेस्ट लाजवाब। Thank you, M T R.
เนี่ยทำไมประเทศไทยเราไม่โฆษณาแบบนี้มั่งวะจริงด้วยผมอยากเปิดทีวีดูเลยถ้าบ้านเราโฆษณาอย่างเงี้ยเฉียบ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 อ่ะเอ้ยมันต้องอย่างนี้ part นี้คุณเอาผมน่าดู